ยายพาไปเที่ยวเร็วๆ เร็วๆ
ไปเที่ยว
จ้า เออ เดี๋ยวยายพาไปเที่ยว
ไปทำอะไรเที่ยว
โอ้ เดี๋ยวยายพาไปเที่ยวนะคะ
ไปเที่ยวทำอะไร
ไปเที่ยว ไปเล่น ไปดูรถไฟ โอ้ ปูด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  อย่าปูดปูด รถไฟอ่ะ เอากินก่อนนะคะ ถ้าใครกินแล้วจะได้ไปนะคะ
เอากินกินกิน
กินเลยค่ะ อ้าว นี่บักบวบค่ะยาย บักบวบค่ะยาย ผัดบักบวบ เอาบักบวบมาแต่บ้านนะคะ
บวบ
โน่โน่โน่เนาะ เดี๋ยวยายพาไปขี่รถไฟ ปูดปูดปูด ปูดปูด พ่อ พ่อมาอย่าง
ไม่ขึ้นไปนะ เดี๋ยวตก
แม่ แม่ พ่อ พ่อมาแล้ว
ยา
เก่งเก่งเก่ง อ่ะ บวบบวบหน่อย อ่ะ กินบวบบวบหน่อย เอ้า ไม่เข้าเลย เอ้า เออ บวบ กินบวบหน่อย กินบวบหน่อย จะได้แข็งแรง กินผักเยอะๆ ไปแล้วเด้อย่า ต้องปิดประตูนะย่า
ไปไปไป ไป ไป ยาเอาให้เดี๋ยวยายฝานให้ไป
งั้นยายบีไม่ได้ทำอะไร ไปกวนยายบีหมดแล้ว มากวนยายนี่เร็วๆ มา บวบบวบบวบ โอ้ย กินฮองเต้วะนี่ กินฮองเต้วะนี่ กินฮองเต้ไหม กินฮองเต้ไหม เอาคุยกับคุณยายหน่อย คุณยายถามว่า หนูกินข้าวกับอะไร
ข้าว
หนูกินข้าว อร่อยไหมยาย
อร่อย
อร่อย มานะจ๊ะ บอกยาย มา มากินข้าว เรียกยายก่อน ยายมากินข้าว ย่ามากินข้าว คุณน้ามากินข้าว คุณป้ามากินข้าว ยายหนูทวด ยายทวดอยู่ไหน เรียก
ยายทวด
ยายทวดมากินข้าว
เอาข้าว
เออ กินข้าวค่ะ บอกว่าถ้าถึงกรุงเทพฯ เราโทรมาหาให้เด้อพะนะ โทรไปสองเทื่อเราทันได้รับอยู่ ไม่
เอากินแตงไหมนี่ แตงอ่อนนี่ดีแตง
อ่อนปะ
อ่อน
หนักเงี้ยป่นเนาะยายเนาะ ป่นปลาทู แตงอยู่ข้างบ้าน
แม่นแตง
ย่า
เอาพี่เพชร จ้า
ว้า
อร่อย แซ่บ แซ่บ เออ แซ่บ
เมิดแอแลดย่าป๋องหนึ่ง ย่าป๋องหนึ่งเมิดแอแลด บ่ต้องพากเลย
อร่อย
ย่า
ซื้อใส่ล่ะ แตงมันดิ
มามา
พูดแม่ พูดแม่ แตงน้ำยาย น้ำยายพูดแม่ลูก
พี่น้ำยายพี่
น้ำยาย
น้ำยายแม่
แม่ ยาย แม่ ย่า เจ้าเห็นคนบ่ เจ้าเห็นคนบ่ เล่นแป้ง ป๋องหนึ่งเทเกือบหมดอะโลด พูดน่ะ บอกเขาเจ้าดู บอกยายดู ทาแป้งไหม บอกยายก่อน ทาแป้งกับหนูไหม
แป้ง
ทาแป้งกับหนูไหมคะ
หนูทาแป้ง
ทาแป้งค่ะ จ่วยค่ะ จ่วย ทาแป้งจ่วยจ่วย จ่วยจังเลย เล่นกล้องไปแล้วเด้ซุมื้อนี่ มีการเล่นกล้องแล้วนะ หัวเราะ หัวเราะ